อ้าว
อืมอืม
อุ้ยปีนเก็ตปีนแล้ว
อืม
เอ้ย
เอา
เอ้ย
อืม เอา
เออ เอ้ย
เอา
เอ้ย
เอา
อ้าวอ้าว
เอา เอามึงเอาแม่งเอามึง มันจะแน่แค่ไหนวะเอา เอา จะแน่แค่ไหนวะ เอา เอา
อุ้ย
เอามึงแน่แค่ไหนวะ
ได้แล้วเว้ย
เอามึงแน่แค่ไหนวะ เอา เอาเอาแม่งตกนู้นเอา
เก
เอา
ต
เอาเอาเฮ้ยโดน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 เอาแม่งตกแล้วมึงเอา เอาแม่งเอาเอาเอา เอาดิ เอา เอาดิเอาเอามึงจะตายขึ้นไปไหนวะ
อ้าวอ้าวโอ้โห
แม่ง
เกต
มึงจะตายขึ้นไปไหน เฮ้ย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 
อ้าว
เฮ้ยมึงจะขึ้นไปดึงอะไร ไอ้ มึงจะตายขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ย หาที่มันอยู่ใกล้กระไดไม่ได้หรือเนี่ย แม่งอยู่ใกล้กระไดไม่ได้แล้วมึงจะหยิบอะไร ดูที่มันจะไปไหน
เนี่ยมันจะหยิบเนี่ย
จะเอาอะไรวะ
เกตหันหาโบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจะเอา